สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง sompongke STORY นะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิว การจองรถจักรยานยนต์ GPX Drone ผ่านทางออนไลน์นะครับ โดยจะจองผ่าน เว็บไซต์ GPXThailand นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke STORY ด้วยนะครับ
Audio Jungle.
คันนี้เป็น GPX Drone สีดำนะครับ ลาดพร้าวลงไปนะครับ ก็ค้นหานะครับ ก็จะขึ้นผลลัพธ์มา 2 โชว์รูมนะครับ ก็คือบริษัทสสหยานยนต์ลาดพร้าวจำกัดนะครับ อยู่ถนนลาดพร้าวแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์แฟกซ์นะครับ แล้วอีกโชว์รูมหนึ่งนะครับ จะเป็นสสหยานยนต์ลาดพร้าวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสาขาบางพลีนะครับ แสดงว่าบริษัทสสหยานยนต์มี2สาขานะครับ เราก็เลือกนะครับว่าเราจะไปรับรถที่ไหนนะครับ ผมตัดสินใจที่จะรับรถที่สาขาลาดพร้าวนะครับ เขตวังทองหลางนะครับ ผมก็เลือกโชว์รูมนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่ 4 นะครับ เป็นขั้นตอนที่เราต้องเลือก Gift Voucher นะครับ ในส่วนทางซ้ายนะครับ เขาก็จะบอกว่า ฉลองยอดจอง 10,000 คันนะครับ ขยายเวลารับโปรโมชั่นถึงวันที่ 20 มกราคม 64 นะครับ เฉพาะลงทะเบียนทางออนไลน์ ผ่าน GPXThailand เท่านั้นนะครับ ก็คือโปรโมชั่นพิเศษก็คือ รับส่วนลดแทนเงินสด 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ฟรีทะเบียนแล้วก็พรบนะครับ ก็คือว่าถ้าเรากดจอง รถยนต์ GPX ภายในวันที่ 20 มกราคม 64 นะครับ เราจะได้ส่วนลดเงินสด 3,000 บาทนะครับ ไปลดราคาจากราคาจริงนะครับ แล้วก็ ฟรีทะเบียนแล้วก็พรบนะครับ มูลค่า 1,500 บาทนะครับ รวมมูลค่าทั้งสิ้น 4,500 บาทนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Gift Voucher ตรงนี้นะครับ ผมจองรถสีเหลืองไปนะครับ เป็นรุ่น Keyless Start นะครับ ราคาอยู่ที่ 69,800 บาทนะครับ ผมกดรับ Gift Voucher ตรงนี้นะครับ ผมจะซื้อรถได้ในราคา 66,800 บาทนะครับ ก็คือลดราคาลดลงไป 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจดทะเบียนแล้วก็พรบมูลค่า 1,500 บาทนะครับ ซึ่ง Gift Voucher ตรงนี้นะครับ ระยะเวลาในการจองก็คือก่อน 20 มกราคม 64 นะครับ แล้วก็ ต้องรับรถไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ หลังจากเราดูโปรโมชั่นครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดรับ Gift Voucher ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือเป็นการกรอกชื่อที่อยู่อีเมล ID Line แล้วก็ วันที่สะดวกที่จะให้โชว์รูมติดต่อกลับนะครับ เราก็กรอกชื่อไปได้เลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับ จุดที่มีดอกจันตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือต้องกรอกให้ครบนะครับ